สวัสดีค่ะ วันนี้ยามาฮ่าธนายนต์ขอนำเสนอ วิธีพิชิตเงินรางวัลในแคมเปญยามาฮ่าใจดีช่วยผ่อนซีซั่น2 มีดังนี้ค่ะ 1. ท่านต้องซื้อรถจักรยานยนต์ยามาฮ่ารุ่นใดก็ได้ที่มีขนาดไม่เกิน 400 ซีซี 2. ท่านต้องซื้อรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าจากร้านผู้จำหน่ายที่แต่งตั้งโดยตรงกับบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์ 3. ท่านต้องซื้อรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าในช่วงเวลาตั้งแต่ 1 กันยาถึง 30 พฤศจิกายนนี้ เมื่อท่านปฏิบัติครบทั้ง 3 ข้อ ท่านจะต้องซื้อรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าให้มากที่สุด ท่านก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรับเงินช่วยผ่อนสูงสุด 50,000 บาท แจกทั่วไทย 5,000 รางวัล รวมมูลค่าทั้งสิ้น 20 ล้านบาท พร้อมรับประกันหลังการขาย 5 ปี 50,000 กิโลเมตร ยามาฮ่าธนายนต์ขอบอกต่อ